ขอหนึ่งหมื่นเป็น ขอหนึ่งหมื่นเป็น เป็นเท่าไหร่ หมายความว่าเราขอเขา ขอหนึ่งหมื่นเป็น เป็นเท่าไหร่ หมายความว่าเราขอเขาหนึ่งหมื่นถ้าเป็น เออ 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 คุณจ่ายเขาไหม คุณจ่ายเขาไหม มันบอกว่าถ้าจ่ายไม่ได้ขึ้น
อ้าวเหี้ยเน็ตเป็นไรวะ เน็ตเป็นนายายทำไมกดเข้าเกมไม่ได้วะ โอเคได้ละ
เออ เออ
เล่นด้วย ได้ครับน้องเข้าเกมเลย พี่รออยู่เนี่ยยังไม่มีใครเข้ามาเลยยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยเนี่ย รอคนเนี่ย แต่งตัวรอเลย
แล้วเขาบอกว่าคุณวิเชียรเซ็นนู่นเซ็นนี่ใช่ไหมไม่ต้องเซ็นใช่ไหม
มาใครจะเล่นเข้ามา ใครจะเล่นเข้ามา
เออ
ใครจะเล่นเข้ามา เล่นนำนี้ <laughs> มาเลยน้อง อภิชาติ มาเลยครับผมมาเลยใครจะเล่นเข้ามาครับ
แต่แต่ไม่แต่ว่าแม่
มามาเร็ว
แต่เขาก็ยอมรับผิดว่าเขาชนเราจริง
ห้องห้าสองหนึ่งแปดสองเจ็ด
เออเขาบอกว่าเขายอมรับอยู่ว่าเขาชนแม่เขาชนจริง ชนชนเขาจริงเขาบอกว่าเหยียบเบรกผิดก็เลยกระพุ่งชนเขาอยู่ข้างบ้าน
ห้าสองหนึ่งแปดสองเจ็ด
ขึ้นหน้าโรงงานอยู่แล้วไง แต่ทีนี้ เขาไม่ได้เขาอยู่ข้างบ้าน ขึ้นหน้าโรงงานอยู่แล้วไง แต่ทีนี้ เขาไม่ได้
ไอ้จานบ่พอ
การเยียวยามันไม่พอ
เออบ่พอขอมันบ่ให้
ขอ ขอแล้วบ่ให้ที่จริง
นั่นล่ะเขาต้องเอาอีกเขาต้อง
ที่เล่นเขาขอหมื่นหนึ่งมันก็บ่ให้แล้วยาเฮา
มีใครเล่นไหมฮัลโหลมีใครเล่นไหม
เอา
เออ
เขาต้องตั้งเขาต้อง
กดแล้วนะ
แต่ที่นี่คิดว่าแผล
นั่น
สิบจะกดแล้วภายในสิบ
สายบ่ว่าสาย
เก้า
เพราะว่าไหมมันได้ตัด
แปด เจ็ด หก
แค่อาทิตย์เดียวเอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปกดเลยแล้วกัน ไม่มีใครคอมเมนต์ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย
เออรถป้ายแดงที่เนอร์คันใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละใครๆก็บอกไปแจ้งความแต่นานๆแล้ว ให้แฟนไปแจ้งความก็ได้ไปแจ้งบันทึกไว้เขาว่าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาพลิกแพลงเขาเกิดเขาเขาพลิกแพลงกับคุณล่ะแล้วใครจะมารักษาให้คุณถ้าเกิด ถ้าเกิดแผลคุณไม่หายตัดไหมเสร็จแล้วอะไรไม่หายเงินเจ็ดพันมันไม่เกิดแผลคุณไม่หายตัดไหมเสร็จแล้วอะไรไม่หายเงินเจ็ดพันมันไม่พอหรอกเขาบอกเนี่ย แต่เขาบอกว่า ถ้าเกิดแผลคุณไม่หายตัดไหมเสร็จแล้วอะไรไม่หายเงินเจ็ดพันมันไม่พอหรอกเขาบอกเนี่ย แต่เขาบอกว่า เงินเจ็ดพันเนี่ยคือเงินสินไหมที่ที่ที่ทำงานไม่ได้เพราะหมอเขาออกใบแพทย์มาให้เขาไม่ได้ระบุว่าเราเจ็ดพันเนี่ยคือเงินสินไหมที่ที่ที่ทำงานไม่ได้เพราะหมอเขาออกใบแพทย์มาให้เขาไม่ได้ระบุว่าเราหยุดงานเขาเขาไม่ได้บอกว่าให้เราหยุดงาน
ไอ้เหี้ยได้ตัวออฟว่ะ
เขาเขาไม่ได้ระบุอะไรเลยเขาออกใบแพทย์มาให้เฉยๆ
ไปเล่นน้องอยากเล่นแครี่ ขอเล่น
เออแต่ว่าเขาไม่เขาไม่ระบุนี่คือเขายังไม่รู้ว่าแผลเราหาย
carry ได้ไหม ขอเล่น carry ได้ไหม
หรือยังเพราะว่าหมอเขานัดตัดไหมวันที่สิบเจ็ด
ขอเล่น carry ได้ไหมขอเล่น
ไง
carry
ที่เขาไม่เขาไม่ระบุนี่คือเขายังไม่รู้ว่าแผลเราหาย
ขอเล่น carry ได้ไหม
หรือยังเพราะว่าหมอเขานัดตัดไหมวันที่สิบเจ็ด
ขอเล่น carry ได้ไหมขอเล่น
ไง
carry
ดูแผลวันที่สิบเจ็ดหมอหมอหมอที่เพราะว่าหมอเขานัดตัดไหมวันที่สิบเจ็ด
สวย ขอเล่น carry ได้ไหมขอเล่น
ไง
carry
ดูแผลวันที่สิบเจ็ดหมอหมอหมอที่
สวย โหดจังวะขนาดขนาดรุมสองคนแล้วเนี่ย โหดจังวะขนาดขนาดรุมสองคนแล้วเนี่ย
แต่ที่นี่ แต่ที่นี่ เออแต่ที่
ตอนนี้แหลกอยู่ปะ
เป็นคดีความอย่างเดียว
คุ้มที่ไหนอะได้แค่เจ็ดพันเองโดนชนเกือบตายเนาะ
กินก่อนจ้า
แหลกครับใช่เหรอ
กินก่อนจ้า
แหลกครับใช่เหรอ แหลกจริงเหรอทำไมพี่ไม่เห็นแหลกเลยวะ
กูนายหลีกูทำงานนี่หลี
ใช่คุณพูดเริ่มต้นกันก็ไม่ได้อย่างไหน
เบ้าในภาษานี่ก็ได้เดี๋ยวนั่นหลักก็ได้
รู้แล้วภาษาเนี่ยที่ไหนคุณพูดเริ่มต้นอย่างไหน
ตายแล้วกูบอกมึงเดี๋ยวกูบอกกูโมโหกูขึ้นรถ บอกอีสานเราเนี่ยห้องกันเลยล่ะ ว่า บอกอีสานเราเนี่ยห้องกันเลยล่ะ